พัดลมของบูลาดจะมีอัตราแรงลม สอง ระดับ หนึ่ง สองร้อยสี่สิบ ลิตร สอง สองร้อย ลิตร การวัดแรงลมจะมีหลอดไว้สำหรับตรวจสอบคุณภาพของเครื่อง เก็บรักษาได้ถึง สิบ ปี ถ้าตัวตลับกรองยังอยู่ในซีลหรือบรรจุภัณฑ์ แต่ถ้านำออกมาใช้งานจะมีอายุใช้งาน หนึ่ง ปี ในกรณีที่มีสารคัดหลั่งหรือเลือดเข้าไปด้านใน แนะนำให้เปลี่ยนทันที เพราะประสิทธิภาพในการกรองจะลดลง วิธีทำความสะอาด อุปกรณ์ที่สามารถโดนน้ำ โดนน้ำยาล้างหรือจุ่มน้ำได้ หนึ่ง ฮูด สอง ท่อส่งอากาศ สาม คลิปล็อก สี่ เข็มขัด ห้า ฐานรองเครื่อง พี เอ พี อาร์ วิธีทำความสะอาด เตรียมน้ำสบู่อ่อนหรือน้ำยา หรือจะเป็นน้ำเดตตอลที่มีด่างอ่อน ที่สามารถทำความสะอาดหรือฆ่าเชื้อไวรัสได้ นำอุปกรณ์มาขัดให้รอบในน้ำที่เตรียมไว้ ส่วนฮูดทำเหมือนกันยกเว้นเลน เพราะเลนจะเป็นรอย ดังนั้นบริเวณเลนให้เราทำความสะอาดโดยใช้มือหรือผ้าในการลูบแทน และนำอุปกรณ์ไปจุ่มในน้ำสะอาดอีกรอบ และนำไปผึ่งลมให้แห้ง ห้ามโดนแดด เพราะจะทำให้อุปกรณ์มีอายุการใช้งานที่สั้นลง อุปกรณ์ที่ไม่สามารถโดนน้ำ โดนน้ำยาล้างหรือจุ่มน้ำได้ หนึ่ง แบตเตอรี่ สอง เครื่องพัดลม สาม ตลับกรอง วิธีทำความสะอาด ให้เอาผ้าชุบแอลกอฮอล์เช็ดบริเวณรอบ ห้ามฉีดพ่นแอลกอฮอล์เข้าไปในตลับกรอง เครื่อง พี เอ พี อาร์ และแถบทองเหลือง
อย่าลืมกดไลค์เพจ Facebook ค่ะ กด Subscribe YouTube ถ้าคุณไม่อยากพลาดสินค้าใหม่ๆของร้านไทยจราจร บ๊ายบาย